สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันอริศรา กำธรเจริญค่ะ
ผมวรวุฒิสารกุลครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ True Thai Station ค่ะ รายการโทรทัศน์ด้านการศึกษา วันนี้เป็นครั้งแรกที่เรามีโอกาสมาพบกับท่านผู้ชมค่ะ
ครับ กับช่วงเวลาสบายๆ บรรยากาศเช้าๆ อย่างนี้เรามาเติมเต็มความรู้เพื่อที่จะร่วมกันพัฒนาการศึกษาของชาติบนเส้นทางวิชาชีพครับ
ค่ะ อยากให้ติดตามกันตลอดทุกสัปดาห์นะคะ เพราะว่ารูปแบบรายการในแต่ละสัปดาห์นั้นต้องบอกว่าหลากหลายค่ะ
ครูไทยสเตชันรายการโทรทัศน์ด้านการศึกษารูปแบบใหม่เพื่อการพัฒนาประเทศชาติบนเส้นทางการศึกษาเส้นทางที่ช่วยเราคลี่คลายวิกฤตปัญหาพัฒนาสังคมและประเทศชาติได้อย่างมีส่วนร่วมกับรูปแบบรายการพิเศษในรอบเดือนสัปดาห์ที่หนึ่งพบกับเวทีข่าวสารการศึกษาวิเคราะห์ประเด็นร้อนกับ Hot Issue เกาะประเด็นร้อนกับสภาวิชาชีพครู สัปดาห์ที่สองเราจะนำความหลากหลายและแปลกใหม่บนเส้นทางการศึกษาทั่วประเทศไทยมานำเสนอเพื่อเป็นทางเลือกให้กับผู้ปกครองเยาวชนหรือน้องๆที่กำลังจะตัดสินใจเลือกเส้นทางการเรียนรู้ใน Reality School รอบรั้วโรงเรียนไทย สัปดาห์ที่สามตามไปดูวิถีของครูทั่วทั้งประเทศกับการทำหน้าที่ครูในแง่มุมต่างๆใน Teaching Life Reality ตามติดชีวิตคุณครู สัปดาห์ที่สี่รอพบกับบุคคลที่มีชื่อเสียงระดับประเทศมาเปิดโมเดลทางการศึกษาไทยรวมทั้งข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ในการสร้างสังคมไทยใน Exclusive Views Talk เปิดโมเดลทางการศึกษาไทย สัปดาห์ที่ห้าเปิดเวทีเพื่อสื่อมวลชนมาวิเคราะห์วิพากษ์และชี้แนวทางในการทำหน้าที่สื่อมวลชนด้านการศึกษาในฟอรัมครูไทยเวทีสื่อวิพากษ์ข่าวการศึกษา หลากสีสันการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมไทยในครูไทยสเตชันห้ามพลาดแม้แต่สัปดาห์เดียว
และสำหรับสัปดาห์แรกนี้นะคะ ก่อนที่จะได้พูดคุยประเด็นร้อนๆเกี่ยวกับสภาวิชาชีพครู เราไปติดตามข่าวสารที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนค่ะ
ประถมนิเทศครูใหม่ หนึ่งพันห้าร้อย คน นายชินวรบุญเกียรติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการฝากความหวังครูใหม่สร้างคนพัฒนาชาติในการปฐมนิเทศครูใหม่จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย คนในเขตกรุงเทพและปริมณฑลณหอประชุมkhurusapha ปูนบำเหน็จครูใต้เพิ่มเงินเดือนเจ็ดขั้นครม.มีมติเห็นชอบปูนบำเหน็จความดีความชอบในกรณีพิเศษให้กับครูใต้ที่เสียชีวิตจากเหตุความไม่สงบให้เลื่อนวิทยาฐานะเป็นกรณีพิเศษเลื่อนเงินเดือนให้กรณีพิเศษไม่น้อยกว่าเจ็ดขั้นและให้ทายาทครูบรรจุรับราชการ มติสภาครูยกเลิกปบัณฑิต ดร.ดิเรก พรศรีมาประธานกรรมการ khurusapha ประกาศผลการประชุมสภาวิชาชีพครูมีมติยกเลิกการรับรองหลักสูตรปบัณฑิตเพื่อควบคุมจำนวนครูล้นและคุณภาพการผลิตครูแต่จะรับรองเป็นรายโครงการที่มีความชัดเจน เตรียมพร้อม khurusapha เขต เลขาธิการ khurusapha นายองค์กรอมรศิรินันท์ลงพื้นที่ติดตามความพร้อมของการกระจายอำนาจตั้ง khurusapha เขตพื้นที่การศึกษาและบรรยายให้กับสมาคมผู้บริหารโรงเรียนและครูจังหวัดชัยภูมิที่มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิโครงการเกษตรมืออาชีพของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสิงห์บุรีโครงการดีๆสำหรับนักศึกษาเกษตรกรรมที่เรียนฟรีกินฟรีอยู่ฟรีแถมมีรายได้ระหว่างเรียนเมื่อเรียนจบแล้วยังได้ที่ดินทำกินอีกคนละสามไร่จากสำนักงานปฏิรูปที่ดินใครสนใจก็รีบๆกันหน่อยนะครับ
ครูไทยสเตชันรายการโทรทัศน์ด้านการศึกษารูปแบบใหม่เพื่อการพัฒนาประเทศชาติบนเส้นทางการศึกษาสัปดาห์ที่หนึ่งพบกับ Hot Issue เกาะประเด็นร้อนกับสภาวิชาชีพครูสัปดาห์ที่สอง Reality School รอบรั้วโรงเรียนไทยสัปดาห์ที่สาม Teaching Life Reality ตามติดชีวิตคุณครูสัปดาห์ที่สี่ Exclusive Views Talk เปิดโมเดลทางการศึกษาไทยสัปดาห์ที่ห้า ฟอรัมครูไทยเวทีสื่อวิพากษ์ข่าวการศึกษาในครูไทยสเตชันห้ามพลาดแม้แต่สัปดาห์เดียว Hot Issue เกาะประเด็นร้อนกับสภาวิชาชีพครูมติสภาวิชาชีพครูผ่านการจัดตั้ง khurusapha เขตทั่วประเทศเลขาธิการ khurusapha ประกาศสภาวิชาชีพครูมีมติจัดตั้ง khurusapha เขตรองรับครูและผู้ประกอบวิชาชีพ เก้าแสน รายทั่วประเทศเพื่อส่งเสริมพัฒนาวิชาชีพการออกและเพิกถอนใบอนุญาตผู้ประกอบวิชาชีพและการยกย่องเชิดชูเกียรติครูให้ได้อย่างครอบคลุมการจัดตั้ง khurusapha เขตพื้นที่ของ khurusapha จะมีผลและมีน้ำหนักมากน้อยเพียงไรต่อการจัดการศึกษาของชาติครูคิดอ่านอะไรนักการศึกษาคิดอ่านอย่างไรการศึกษาของชาติจะได้รับการพัฒนาจริงหรือไม่ทั้งหมดนี้ใน Hot Issue เกาะประเด็นร้อนกับสภาวิชาชีพครู
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ True Thai Station ค่ะก้าวสำคัญของคุรุสภากับการปฏิรูปการศึกษาในทศวรรษที่สองค่ะวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณครูที่ก้าวขึ้นสู่เสนาบดีค่ะคุณครูชินวรบุญเกียรติท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ และคุณครูที่เป็นเจ้ากรมอีกท่านหนึ่งนะคะคุณครูองค์กรอมรสิรินันท์ค่ะท่านเลขาธิการคุรุสภาค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะอยากเรียนถามท่านรัฐมนตรีก่อนนะคะในฐานะอดีตครูนะคะแล้วก็วันหนึ่งได้ก้าวขึ้นสู่ผู้ที่กำกับดูแลคุรุสภามองคุรุสภาในอดีตมาจนถึงวันนี้อย่างไรและท่านอยากเห็นคุรุสภาก้าวเดินไปอย่างไรในการปฏิรูปการศึกษาคะ
เมื่อ ครูคนหนึ่งได้มีโอกาสมาดูแลด้านนโยบาย
ค่ะ
ผมคิดว่าก็เป็นส่วนสำคัญที่จะต้องมาขับเคลื่อน คุรุสภาซึ่งเป็นสภาครู
ค่ะ
ให้มีความเข้มแข็งเมื่อวันนี้เข้ามาสู่การปฏิรูปการศึกษาในทศวรรษที่สอง ที่เราจะมุ่งเน้นในเรื่องการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพตลอดชีวิต
ค่ะ
ในส่วนตัวผมก็ได้ให้นโยบายไว้ชัดเจนตั้งแต่เข้ามาบริหารกระทรวง ที่จะต้องมาดูแลในเรื่องขวัญกำลังใจและหนึ่งในส่วนนั้นก็คือการยกระดับมาตรฐานและวิชาชีพครู
ค่ะ
คุรุสภานั้นถือว่ามีบทบาท ที่สำคัญยิ่งนะครับในการที่จะ ยกมาตรฐานและวิชาชีพครูเพราะคุรุสภานั้น จะต้องมาดูแลในเรื่องของ มาตรฐานวิชาชีพต้องมาดูแลในเรื่องของ ขวัญกำลังใจของเพื่อนครูต้องมาดูแลในเรื่องของใบประกอบวิชาชีพครู และที่สำคัญที่สุดคือคุรุสภานั้น จะต้องเป็นหน่วยงานที่คล้ายๆเป็นเชิงสัญลักษณ์
ค่ะ
ในการที่ให้ครูเราเป็นวิชาชีพชั้นสูง ถ้าเมื่อไหร่ครูได้เข้าสู่กระบวนการในการที่จะพัฒนาไปสู่ครูยุคใหม่ตามที่ผมกราบเรียนแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เป้าหมายสุดท้ายที่เราต้องการได้คือว่าเราต้องการได้ครูเพื่อศิษย์ครับ
ค่ะ
คือครูที่สามารถเป็นผู้อำนวยการสอนให้กับนักเรียน
ค่ะ
นักเรียนมาเรียนกับครูแล้วเรียนอย่างมีความสุขเพราะต่อไปนี้ครูของเราก็ต้องใช้เทคโนโลยีและสารสนเทศทางการศึกษา เพื่อมาเพิ่มคุณภาพทางการศึกษาและจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพตลอดชีวิต
ค่ะนี่คือสิ่งที่ท่านอยากเห็นแล้วก็อยากเห็นคุรุสภาได้ทำหน้าที่เพื่อให้ครูไปสู่ครูยุคใหม่อย่างที่ท่านบอกนะคะ
ใช่ครับ
ต้องเรียนถามท่านเลขานะคะว่าสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีอยากเห็นและคาดหวังกับทางคุรุสภาเรามีการดำเนินการที่ผ่านมาอย่างไรบ้างคะ
ก็อยากเรียนให้คุณอุชราได้ทราบว่าจริงๆแล้วคุรุสภาเนี่ย อพอเริ่มมีรัฐมนตรีคุณครูชินวรเข้ามารับหน้าที่นะจำได้เลยครั้งแรกที่มาที่คุรุสภาเนี่ย ครูบาอาจารย์ให้การต้อนรับ จำได้ว่ามีพิธีบายศรีสู่ขวัญนะที่คุรุสภาเป็นครั้งแรกเลยนะของครูนี่คือความดีใจของคุรุสภาขององค์กรครูที่เรานานๆที่จะมี
ค่ะ
คนที่มาจากครูมาเป็นเสนาบดี
ค่ะ
เพราะสิ่งที่ท่านนำมาเสนอต่อคุรุสภาให้ดำเนินการผมเชื่อว่าไม่ผิดพลาด
ค่ะ
เพราะคุรุสภาจึงยินดีเสมอในสิ่งที่ท่านเสนอมาบอกมาครั้งแรกท่านก็เข้ามาร่วมประชุมกับกรรมการคุรุสภานะครับท่านก็ให้นโยบายหลายเรื่อง
ค่ะ
แบบเป็นกันเองซึ่งวันนี้คุรุสภาก็ ได้ดำเนินการไปแล้วหลายเรื่องนะครับอย่างเช่นเรื่องของ การดูแลเรื่องการผลิต ครูคนที่จะมาเป็นครู
ค่ะ
กระบวนการผลิตมันเป็นอย่างไรทุกวันนี้เราก็กลับไปดู จึงมีข่าวเกี่ยวเรื่องของการ ยกเลิกการรับรองหลักสูตรป.บัณฑิตอย่างนี้ก็เป็นแนวคิดที่เราจะกำกับควบคุมเรื่องคุณภาพเรื่องของมาตรฐานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของการที่จะยกระดับศักดิ์ศรีของวิชาชีพครูตามที่ท่านเสนอมามีหลายประเด็น แล้วมันก็จะนำไปสู่การตรวจสอบว่า
ค่ะ
คน